สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน ครับเช้านี้ก็เช้าของวันอาทิตย์นะครับมาเบิง สวนมันนะครับ เอฟ ซี ฝนตกเล็ง ตกทีนะครับ ก็เลยมาเบิง นะครับมันว่าจะเน่าบอนะครับ ส่วนใหญ่จะเน่าอยู่แถวนี้นะครับ อ่านี่หัวมัน นะครับหัวมันแอดวิไลนะครับ มาเบิ่งนะครับเพราะว่าน้ำไปจะขังอยู่ช่วงนี้นะครับ ย่านมันเน่าก็เลยว่า มาเบิ่งว่าจะ ถอนขายนะครับช่วงนี้ นะครับเพราะว่า มันจะเน่านะครับ ว่าได้มาเบิ่งจากเทียนะครับเพราะว่าอยู่อีกธงหนึ่งนะครับ อ่าอีกธงหนึ่ง นะครับมันตัวนี้จะเป็นมันคนละพันธุ์นะครับคนละสายพันธุ์ ตัวนี้จะเป็นเกษตร นะครับ ที่เขาเจ้าเอิ้นกันว่า อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม เอียงนี่แหละครับนี่ นะครับ ภาพบรรยากาศสวนมันมาให้เบิ่ง อันนี้ของ พี่น้องโอ้เป็นจังซี่บ่เน่าหรอบ่ เอฟ ซี เน่าแล้วนี่ครับคิดว่า ครับ ของแอดวิไลกับสิเน่าคือกันกับพ่อจักนะครับนี่ อืม อ่าครับเช้านี้เอาภาพบรรยากาศ อ่า ให้มันมาเบิ่งกัน ครับอันนี้ก็เป็นลานเพิ่นคอกงัวเพิ่นอยู่นี่ อืม ว่าย เฮ็ดหยังเอ่ย คุ้มเสื่องงัวบ่ ฮะ นายห้อยครับนี่นายห้อยนายห้อยทัด ผู้ใดอยากขายงัวขายควายติดต่อห้อยทัดเพิ่นได้ ครับหลานชายอ่าลูกของพี่สาว จักตัวงัวนี่
สามตัวครับ
สามตัว
ครับ
โอ้โอ้ยตัวนั้นคือเป็นตาหักใส่ลูกมันเอามาที่คุ้มเขาอย่างในกระถางมัน
เขาบวก
เขาโบก
ได้สองอาทิตย์
โอ้แมงวันนี่แมงวันหรือเป็นยุงกัด
ทั้งยุ่งทั้งนี่
อ๋อมีหอดไก่ตัวนี้เลี้ยงหอดไก่บ่ ไก่ต้ม ว่ามันไก่ตีไก่ต้ม
มีหอดไก่เมียสม
สิสิไปหาของงัวขอคุ้ยทางใดละมือ
ไปสว่าง
ครับ เพิ่นเป็นนายห้อยหลานไส้นะครับ ไปหาขอเอางัวคุ้ยให้เจ้าก็ได้ ต่อแล้วต่ออีก ธรรมดานะครับนายห้อยอาชีพไผมันนะครับ ทำมาหากิน เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง โอ้น้ำขังนี่เน่าแล้วนี่ทัดเด้ ยันเน่าเลยอยู่นี่ สิขุดไว้ไว้นี่ละบาทแปดสิบบ่ขึ้นละบ่ราคามัน
เมียนโยนห้าทอนบาทแปดสิบ
บาทแปดสิบโอ้สิได้มาขุดอยู่ในช่วงนี้อย่ามันเน่า
สองบาทจังคุณคุมถา
อ่าขุดขุดออกจากเที่ยวนะ เอาครับเบิ้งภาพบรรยากาศให้มั่นแล้วเดี๋ยวแอดวิไลจะพาไปเบิ้งตัวเลขแนวทางนะครับอัปเดตให้เบิ้งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเฮาเปลี่ยนภาพบรรยากาศ เบิ้งสวนมั่นสวน อ่าปาล์มสวนยางไปนํนะครับเปลี่ยนภาพบรรยากาศแล้วก็จังค่อยไปเบิ้งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับหลังจากอ่าแอดวิไลถ่ายทำภาพบรรยากาศนะครับสวนมันนะครับ ให้มันนะครับภาพบรรยากาศในตอนเช้า เปลี่ยนภาพบรรยากาศนำนะครับเบิ้งท้องให้ท้องหน้าเบิ้งสวน มันสวนยางไปนำนะครับเฮากับผ่อนคลายบรรยากาศนะครับ เช้าของวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ ครับคือแอดวิไลเกินไว้นะครับงวดนี้นะครับถือว่า เฮาได้ นะครับบ่ว่าจะเป็นนักคำนวณมาเปิดตัวทางช่องนะครับนักคำนวณใหม่ก็ถือว่าหลาย นะครับแล้วก็ ซ่องจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งมาก็ถือว่าหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเพราะว่าเขาจะได้มีตัวเลือกนะครับ เอฟ ซี จะได้มีตัวเลือก นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับนักคำนวณใหม่นะครับที่เขามาเปิดตัวแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ หวังว่าจะได้รับตัวเลขแนวทางจากท่านไปโดยตลอดนะครับนักคำนวณใหม่มาเปิด ตัวทางช่องเฮาหลายนะครับ คือกันกับคลิปนี้นะครับจะเป็นซองบนซอง เจ็ดพัน นะครับเบิ่งให้ดี ซอง เจ็ดพัน บนเป็นบนอย่างเดียวนะครับจาก ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้แอดวิไลนะครับส่งมาเมื่อกี้นี่นะครับช่วงเช้านั่นเอง กับโมเมนต์ว่าเมื่อกี้นี่ครับช่วงเช้า หลังจากแอดวิไลตื่นขึ้นมานะครับมาเบิ่งในไลน์นะครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณเจ้าของซอง เจ็ดพัน นะครับแอดวิไลก็บ่เคยเห็น เพิ่งจะเห็นพร้อมกันครับ เอฟ ซี นี้เอง เป็นบนอย่างเดียวนะครับแอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับ วิ่ง อ่าวิ่งสองตัวแล้วก็สุดจับคู่มีแค่หาคู่แค่นั้น นะครับเป็นหวยซอง เจ็ดพัน นะครับอ่ะเข้ากับเบิ่งกันบนอย่างเดียวนะครับ อ่าไม่เกี่ยวกับล่างนะครับบนนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี รุ่นสวนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับเตรียมสมุดปากกากันเลยอ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง ซองบน เจ็ดพัน นะครับ จาก เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้นะครับ อ่าเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับบนอย่างเดียวเบิ่งให้ดีนะครับ อ่า อ่าวิ่ง ศูนย์กับเก้าครับ ศูนย์นี่ก็ถือว่ามาแห้งอยู่นะครับงวดนี้นะครับศูนย์กับเก้า อ่ามาแห้งพูดถึงว่าศูนย์นี่มาแห้งตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะครับมาแห้งแต่ว่าสอบไม่ผ่านนะครับสำหรับศูนย์ อ่างวดที่ผ่านมาบนอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ ซองเจ็ดพันนะครับบนอย่างเดียว อ่าบนอย่างเดียว อาจับคู่มาหาคู่ นะครับ อ่าแอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอนะครับ เอฟ ซี คือแอดวิไลบอกนะครับ ให้มาแบบใดแอดวิไลนำเสนอแบบนั้นนะครับแบบตรงฉินตรงไปตรงมา ตามตัวเลขแนวทางนะครับที่ ได้มานะครับซอง เจ็ดพัน บนอย่างเดียวเริ่มจากคู่แรกครับ เก้าศูนย์ครับ แปดเก้า เก้าเก้า ต่อไปครับ ศูนย์สอง นี่หาชุดนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ ศูนย์สาม อ่า มีห้าคู่นะครับนี่คือซ่องบน ซอง เจ็ดพัน บนนะครับเอาง่ายๆนะครับวิ่ง ศูนย์กับเก้านะครับจับคู่ครับมีเก้าศูนย์ แปดเก้า เก้าเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ เจ้าของซ่องเพิ่นนำนะครับอาลงให้ครับมื้อนี้ ลงให้วันที่ สิบสามครับมื้อนี้ วันที่สิบสามครับวันอาทิตย์มื้อนี้นะครับกค หกแปดฝากแชร์ไปนะครับฝากแชร์ไป นะครับสำหรับซอง เจ็ดพัน บนนะครับแคปหน้าจอ อาสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลากันไปนะครับคลิปหน้าเฮามารอเบิงถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วเรื่องของตัวเลขแนวทาง เฮารอจากซ่องต่างๆแล้วก็จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สำนักใดเนี่ยจะส่งมาให้รอติดตามกันจากลากันไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ